สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมต้นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับ อายุ 2 ปี 11 เดือนนะครับ ต้นก็กำลังสวยๆเลยนะครับ ก็เริ่มเคลียร์เอาหญ้าออกกับต้นกล้วยหอมทองนะครับ ก็เคลียร์ออกเรื่อยๆนะครับ ถ้าตัดออกทุเรียนก็จะโตไวนะครับ กำลังสวยๆเลยนะครับ นี่ปลูกระยะ6 คูณ 6 เมตรนะครับ นี่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ปรางค์กู่นะครับ 1 เดือนครั้งแล้วก็สลับกับปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ ปุ๋ยสูตร 16 นะครับ ของหญิงงามนะครับ ใส่เดือนละครั้งนะครับ หญ้าก็จะรกๆหน่อยนะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ผมหน่อยครับ ช่อง Big พาชมสวนนะครับ ครับขอบคุณครับ